สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ไม่น่าพลาดแล้วนะครับ บี บี ซี ยืนยันเองแมนยูตั้งเอริกเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่แน่นอน สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับออกมาตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะแต่งตั้งเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามารับงานคุมทีมปีศาจแดงในซีซั่นหน้าแล้ว นายใหม่ทัพปีศาจแดง สาวกปีศาจแดงนะครับรอเฮได้เลยเมื่อ บี บี ซี Sport สื่อที่น่าเชื่อถือมากที่สุดของเกาะอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษใกล้ที่จะแต่งตั้งเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แบบถาวรในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วแมนยูกำลังเฟ้นหากุนซือคนใหม่ให้เข้ามาคุมทัพต่อจากราล์ฟ รังนิกที่กำลังจะทำหน้าที่ถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นโดยมีชื่อของเอริกเทนฮากมาริโชโปเปชิโนลุยเอนริเกและจูเลียนโลเปเตเกร เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานตำแหน่งนี้ โดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าเทนฮากและโปเปชิโนได้เข้ามาสัมภาษณ์งานและแสดงวิสัยทัศน์ให้กับบอร์ดบริหารของแมนยูไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนในรายของเอนริเกกับโลเปเตกีก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้สนใจในการมาคุมทีมปีศาจแดงแต่อย่างใดทำให้ตัวเลือกเหลือแค่สองคนเท่านั้นล่าสุดมีการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับและทุกสำนักข่าวเลยนะฮะ โดยล่าสุดนั้นเป็น บี บี ซี Sport นะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในเกาะอังกฤษ ออกมาตีข่าวว่าแมนยูได้ตัดสินใจเลือกที่จะเอาเอริกเทนฮากเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ค่อนข้างแน่นอนแล้วเนื่องจากมองว่าเขามีความเหมาะสมและเข้ากับโครงสร้างของทีมได้มากกว่าโปเปชิโน่นั่นเอง ก็นั้นก็ดีนะครับการแต่งตั้งเทนฮากจะยังไม่ได้มีขึ้นเร็วๆนี้เนื่องจากกุนซือในวัย ห้าสิบสอง ปีกำลังอยู่ในช่วงพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลุ้นแชมป์ลีกจึงอยากให้เจ้าตัวมุ่งมั่นและมีสมาธิกับการทำทีมมากกว่าและเป็นการให้เกียรติกับต้นสังกัดของเขาด้วยนะครับนอกจากนี้ Independent นะครับสื่ออีเจ้าของเกาะอังกฤษก็รายงานมาว่าเทนฮากได้แจ้งกับแมนยูถึงแนวทางการทำทีมของเขาไว้แล้วและมีการคาดการณ์ว่าเขาน่าจะใช้เวลาในการสร้างทีมถึง ห้า ปีและอาจจะทำให้ทีมไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างน้อย สองถึงสาม ฤดูกาลนะครับ เผยรายละเอียดเงื่อนไขที่เทนฮากเรียกร้องกับแมนยู บอร์ดบริหารนะครับจะให้หรือไม่อันนี้ต้องลุ้นกันเผยรายละเอียดเงื่อนไขที่ทางเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์เรียกร้องกับว่าที่ทีมใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอร์ดบริหารจะให้ได้หรือไม่นะครับเปิดเผยรายละเอียดเงื่อนไขที่ทางเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรชั้นนำในลีกฮอลแลนด์เรียกร้องว่าทีมใหม่อย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีก ย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนยอดทีมแห่งถิ่นสีแดงเมืองแมนเชสเตอร์อับไปเหไล่โอเลกุนาโซชา นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ในเวลานั้นออกจากตำแหน่งหลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงหลังนะครับทำให้ราล์ฟ รังนิกเข้ามารับไม้ต่อแต่ในฐานะกุนซือชั่วคราวเท่านั้นหลังจบฤดูกาลนี้จึงทำให้ทีมต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่ถาวรและชื่อของเอริกเทนฮากขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งได้สักระยะหนึ่งโดยมีกระแสข่าวว่าตัวเขาได้วางแผนล่วงหน้า ในการ หามือขวาและริดรายชื่อนักเตะบางส่วนไว้รอไว้แล้ว ทั้งนี้เอริกเทนฮากนะครับระบุว่าบอร์ดบริหารแมนยูของทีมแชมป์ลีกผู้ดี ยี่สิบ สมัยต้องการระยะเวลาในการสร้างทีม ห้า ปีนะครับเพื่อนำสู่สโมสรกลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นอีกครั้ง หลังทิศทางที่ผ่านมาของทีมไม่มีความแน่นอนเลยและปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่ทุกครั้งเพื่อกุนซือแต่ละคนที่เข้ามานับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปหลังจบซีซั่นครับ ก็ขอเวลา ห้า ปีนะฮะเป็นแฟนว่าอย่างไรครับ ห้า ปีกับการสร้างทีมนะฮะ ไปกันใหญ่เฟลเชอร์ทะเลาะแฟนแมนยูระหว่างเกมเจ้าเลสเตอร์ซิตี้ ทะเลาะแฟนบอล ดาร์เรนเฟลเชอร์ผอ.เทคนิคของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปากเสียงกับแฟนบอลปีศาจแดงรายหนึ่งอย่างดุเดือดระหว่างเกมกับเลสเตอร์ซิตี้โดยกองเชียร์รายดังกล่าวเปิดเผยที่จริงตนตั้งใจจะด่าเหล่านักเตะแต่เฟลเชอร์ดันกลับมาสวนใส่ตนจนทำให้ตนไม่พอใจอย่างมาก ดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทะเลาะกับเจมี่คลาแพนส์ซึ่งเป็นแฟนบอลปีศาจแดงรายหนึ่งระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้แมนยูทำงานได้เร็วร้ายมากๆจนหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการไปแล้วตั้งแต่ตอนเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมแถมในลีกก็ยังต้องลุ้นเหนื่อยกับการที่จะติดท็อปโฟร์ให้ได้จนทำให้มีเรดอาร์มี่บางคนแฟนบอลนะครับที่แสดงความไม่พอใจใส่ทีมทั้งในและนอกสนามหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามหลังเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์หนึ่ง นั้นคาร์แพลนส์ก็ได้ตะโกนแสดงความไม่พอใจรุนแรง ตรงบริเวณใกล้ซุ้มม้านั่งสำรองของเจ้าถิ่นเพราะมองว่าเหล่านักเตะไม่ได้ทุ่มเทมากพอซึ่งมันก็ทำให้ดาร์เรนเฟลเชอร์ตะบะแตกจนหันมาตะคอกใส่และมันก็ส่งผลให้คาร์แพลนส์ไม่พอใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันคาร์แพลนส์เปิดเผยเรื่องนี้ในช่วงนั้นว่าผมไม่ได้สนใจผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงด้วยซ้ำท้ายที่สุดผมสนใจแค่แค่ความพยายามของคนภายในทีมก็เท่านั้นนั่นเป็นประเด็นที่ผมพูดถึงมัน มันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่แคร์เลยปฏิกิริยาจากบนม้านั่งสำรองให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาไม่สนใจใยดีแม้แต่นิดเดียวปฏิกิริยาของนักเตะมันให้ความรู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่ได้สนใจทีมเลยนั่นคือสิ่งที่ผมพูดออกไป ผมบอกว่าพวกมึงไม่แคร์หาอะไรกันเลยผมไม่ได้ตั้งใจพูดถึงเฟลเชอร์โดยตรงหรือมีปัญหากับเขาแม้แต่นิดเดียวแต่เขากลับถือว่ามันเป็นคำพูดที่หมายถึงเขาจนทำให้เขาหันมาพูดกับผมว่าแกเป็นใครกันวะ รวมถึงสั่งให้ผมนั่งลงตอนนั้นแหละนะครับผมก็เลยตอบโต้เฟลเชอร์ไปเพราะมันทำให้ผมหงุดหงิดผมระบายอารมณ์ออกไปนิดหน่อยดังนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกลับมามากนักจากนั้นสกอตแม็กโทเน่ก็หันมาหาผม ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าเขาพูดอะไรเพราะตอนนั้นหันหลังเดินขึ้นบันไดไปแล้ว ในฐานะแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนามน่ะผมจ่ายเงินให้กับสโมสรไปเยอะมากผมดูเกมทั้งของพวกเขาและของทีมนอกลีกอยู่บ่อยๆดังนั้นผมเลยสัมผัสได้ว่าพวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นกันด้วยระดับตามที่ควรจะเป็นคุณไปดูทีมนอกลีกทีมไหนลงเล่นก็ได้คุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนมันเละเทะสิ้นดีประโยชน์ทั้งหมดที่ผมพูดไปก็คือจิตวิญญาณของการสู้มันหายหัวไปอยู่ที่ไหนกันหมดวะพวกมึงไม่แคร์หาอะไรกันเลยซึ่งเขาเฟลเชอร์ไม่ชอบมันแต่เขาปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าที่ผมพูดไปมันไม่ใช่ความจริงเขาเคยอยู่ในทีมชุดที่ดีที่สุดมาแล้วเขารู้สึกถึงการเล่นให้ได้ในระดับที่สูงน่ะมาตรฐานมันควรจะเป็นยังไงเขาเคยอยู่ในห้องแต่งตัวร่วมกับนักเตะระดับรอยคีนมาก่อนและถ้าเขาหันมาหาผมพร้อมกับพูดว่าฟอร์มในนัดล่าสุดมันถือว่าดีสำหรับทีมระดับยูไนเต็ดแล้วแล้วก็มันก็หมายความว่าเขาตอแหลและผมไม่เชื่อคำพูดของเขาคุณลองย้อนกลับไปดูคำพูดของเหล่าอดีตนักเตะทุกคนดูสิพวกเขาย้ำถึงเรื่องเดิมๆนั่นก็คือทีมไม่มีความมุ่งมั่นในการเล่นเลย ผมไม่ใช่คนเดียวในสนามที่ตะโกนเรื่องแบบนั้นในช่วงนั้นในตอนที่เฟลเชอร์บอกว่าแกเป็นใครกันวะ มันเท่ากับว่าเขาไม่ได้พูดถึงแค่ผมแต่พูดถึงคนเหล่านั้นทุกคนเลยด้วย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ด เมษายนนะครับ